ที่4นะครับ เริ่มโซ่ก่อนนะครับ
ครับ
สมมุติว่าเขาอยู่ตรงเปียโนนะครับ
ขอบคุณครับที่โหวตให้ผม V1
V1
ครับ <laughs> ขอบคุณจริงๆครับที่แบบ ให้ผมได้เรียนต่อได้ มีความพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ ขอบคุณจริงๆที่แบบถ้าไม่มีทุกคนที่มาโหวตให้ผมก็แบบ ผมก็คงไม่มีวันนี้หรอกครับขอบคุณมากครับ
สุดท้ายพูดกับโอปอ
พี่โอปอเหรอครับ
หลังจากดู VTR เขาแล้วอยากจะบอกเลยเขากลับไป
<laughs> ครับ
เชิญครับ
พี่โอปอก็บอกว่า ผมจะมีสติ และสมาธิให้มากขึ้นครับจะพยายามคิดอะไรก่อนพูด ครับแล้วก็ จะเป็นน้องที่อยู่ในบ้านนี้ที่น่าลึกที่น่ารักขึ้นกว่าเดิมครับ
ที่น่าลึก แค่คุณ